แนวทางปฏิบัติในการสั่งให้นายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่ง สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ย เป็นกรณีของการสั่งให้นายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่ง กรณีปปชชี้มูลความผิดว่ากระทำความผิดนะครับ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วแปดหนึ่งเจ็ด ลงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยเกี่ยวกับการชี้มูลของปปชนั้นมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่ากระทรวงมหาดไทยได้รับรายงานผลการสอบสวน และก็สั่งให้นายก เทศมนตรีพ้นจากตำแหน่ง กรณีคณะกรรมการปปชเนี่ยเขาได้มีมติชี้มูลความผิดนายกเทศมนตรี ว่ากระทำความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสี่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งมอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติราชการแทนตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล ซึ่งเมื่อคณะกรรมการปปชชี้มูลความผิดนายอำเภอที่ได้รับมอบหมายเนี่ย จึงเป็นผู้รายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาและสั่งการให้ผู้ถูกสอบสวนเนี่ยพ้นจากตำแหน่ง แต่ปรากฏว่าเมื่อคณะกรรมการปปชชี้มูลความผิดแล้ว จังหวัดไม่ได้ส่งเรื่องให้นายอำเภอเพื่อรายงาน ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณา และสั่งพ้นจากตำแหน่งแต่กลับรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและสั่งให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล ทำให้การสั่งพ้นจากตำแหน่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการมอบหมาย ตามกฎหมายที่จะลดขั้นตอนในกระบวนการสอบสวนและการสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ทีนี้กระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาแล้วเนี่ยเพื่อให้การพิจารณาใช้ดุลพินิจสั่งให้นายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่ง ตามมาตรา เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จึงเห็นควรแจ้งแนวทางดังนี้ หนึ่ง กรณีผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติราชการแทนในการกำกับดูแลเทศบาลเมืองหรือเทศบาลตำบลตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล นายอำเภอซึ่งได้รับมอบหมายตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง จึงมีหน้าที่ มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการตามมาตรา เจ็ดสิบสาม และมาตรา เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยหากคณะกรรมการปปชชี้มูลความผิดผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหาร ประธานสภา หรือรองประธานสภาของเทศบาลเมือง หรือเทศบาลตำบล ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติราชการแทน ตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล นายอำเภอจะต้องเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการรายงาน ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยพิจารณา และสั่งการให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา เจ็ดสิบสาม แห่งและมาตรา เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว สอง หากเป็นกรณีที่คณะกรรมการปปชชี้มูลความผิด ผู้บริหาร รองผู้บริหาร ประธานสภา รองประธานสภาท้องถิ่น ของเทศบาลนคร หรือเป็นกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมิได้มอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติ การแทนตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล ให้รายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาสั่งให้พ้นจากตำแหน่งต่อไปนะครับ นี่ก็คือการแนวทางปฏิบัติในการสั่งให้นายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่ง เพราะฉะนั้นกรณีของเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้มอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติ ปฏิบัติการแทนแล้วนะครับ ในการกำกับดูแล เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย หากปปช.ก็ชี้มูลความผิดนะครับ และก็ผู้ว่าเนี่ยได้มอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติการแทนแล้ว นายอำเภอจะต้อง มีหน้าที่ในการรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาสั่งให้ผู้ถูกกล่าวหาพ้นจากตำแหน่งนะครับทีนี้ ถ้ากรณีที่ปปช.ชี้มูลความผิด ในส่วนของเทศบาลนคร หรือเป็นกรณีที่ผู้ว่าราชการไม่ได้มอบหมายให้นายอำเภอนะครับก็ให้รายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พิจารณาสั่งการให้พ้นจากตำแหน่งต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นไปตามหนังสือ กระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วแปดหนึ่งเจ็ดลงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องของแนวทางปฏิบัติในการสั่งให้นายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่ง